เลอยู่ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบเจ็ดโมงแล้วพี่น้องเด้นห้าสิสเปตลาดกันกระทำมาเบิ่งกันเด้นพี่น้องขันไข่บุบมือแห้งแต่กูจะทาให้เบิ่งเบิ่งต่างแต่ละคนมือแห้งไอพี่บอลลีลูกใครเลยกูตอนนี้เขาก็มานังกินข้าวเสาร์พี่น้องฮัลโหลซิกเกอร์เดย์ทูเดย์วิคตอร์ not quiet Nice visit today, though, to Portobello Market. Mm -hmm. Should enjoy that today. Mm -hmm. What day is it, children? They got it right. Saturday. Yeah, got it not. We're eating khao soi. We're going to Muay Sulu Sari. What day? video, นางไทยอธิบายไปไหนพี <n ane. S 1> ่น้องบอว่าม <or what? S 2> <our. S 1> ิตัญญากับยังนะยางยางจนปวดทพาเวิด์เมื่อวานนี้เนาะไปอันตอนเสาร์เก้าโมงเนาะแปดโมงกลัวเก้าโมงกับพ่อไปเพิ่อนยังไปอันเอออันอันเฮดพาสปอร์ตนะพี่น้องเฮดพาสปอร์ตเฮดพาสปอร์ตแล้วก็พ่อไปยางมิวเซียมเนาะเป็นอาร์ตมิวเซียมพี่น้องไปเห็นอะไรเข้มขัด ไอ้ไอ้พี่อินไทยแลนด์น่ะนะพระราชนิยมฮองประเทศไทยนะพี่น้องกับเข้มขันเพจค้าหางไทยเบิ่งย <c oughs> ันได้ไมดีโอก่อนเหรอพี่ซีซันตัวอดาอายยูแฮทตูกูโอเวเดะอีสเบตเลอร์เล็กเล็กขนาดพี่น้องจะถ่ายเบิ่งด yeah. อก it, yeah. พี่ <Yeah. S 1> ยังไม่ชอบไม่แซ่บ ข้าอิ่มแล้วก็ยางัวพี่น้องเลยแบกกูบอกเขาเรียกอะไรนะแบกกูแบกกูนี่ <laughs> <laughs> มาตลาดพี minutes, bus, <laughs> ่น้องอ๋อเลยเลยเออมาตลาดค่าบูเซีลพี่นอ้องยูลอนดอนพี่น้องเลย รอนน้อนก็มีตลาดคาบูเซลวหาซี้ผีปอนหนึ่งสองปอนสามปอนเจอคนไทยนะพี่น้องเจอคนไทยมาขายของน้ำปนีกันนี้อไผไแอนพักกันไปบอเช้านี่ก็ไปตลาดข้าวไข่เป็นแอนติกนาพี่น้องเป็นตลาดไอ้น้ำท่างนะทางขางทางเนาะสมวนมากวันเสาร์อาทิตย์มีตลาดค้าบุเซลนะพี่น้องกะบ๊ะผาดแต่ว่ากะบ๊ะได้ของมาหลายหรอกเพราะว่าเ้ามาสวย ไปตลาดอีกหนึ่งก่อนแล้วก็มาอีกตลาดอีกหนึ่งเนะาะก็อยู่วอเทอร์ลูสเตชันเนาะเนาะคนรลายแห่งลายแหงลายแหงคนรลายแหงพี่นอ้องเออก็ถึงวอเทอร์ลูแล้วพี่น้องจะไปโรงแรมใหม่เนาะตอนนี้เ่ามุกจะไปโรงแรมใหม่ฝนกระตกข่ำ ฝนตกหน่อยพี่น้องฝนตกลินไปซอปปิ่งแต่ลายค่าบูเซลมา <laughs> โอ้ยน่าพี่น้องจักรยานนี้เจสสิก้ากับฮาวจะยุดตัวบซิเคิลเฮียเลยถ้าตัวบายคัสตัวซันติง c a o ยรเดยกค y ด u c ท็ d r น p ไหมพี่น้องใช้ไลา์กว่าเดิม อังสีในอังสีแนแกจังขึ้นโรงแรไมไหมน้องมองคอยไปนั้นโอ้ยประยะัผ่าเจก่ะทำไมไม่ทำรีงเอาานเจก่ะ So I'm off now. Mm -hmm. <laughs> what, what do I even need? How do you know the 20, oh, I didn't see it. Yes. Oh come on, <laughs> what's going on here, man? Did you get the wrong one? Is this the one that's not ready or something? Open, open. It. I think since

<laughs> other room had one as well. Not like that, come on. Well not a bendy one. You got big three hundred quid more a day for that. I yeah. like the other one. But how much? Uh, how much more? No, I don't know, hundred something. Hundred more, huh? Something like that. And the mirror's full length chest. That's really nice. <laughs> Long empty. <length>, uh, <laughs> yeah? Yeah. yeah? Ooh, what do you say, Matthew? matthew you were about to offer me a sweet and then you